เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในเกมผีกันอีกครั้งแล้วนะครับ นี่นะ
เออนั่นแหละ เออหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งถึงสาม ให้ใช้หูฟัง แล้วก็เปิดกราฟิกเต็ม เป็นสิ่งที่
พอดีอะคอมระเบิดตู้
หูระเบิดเลย คอมไม่ระเบิดหรอกใส่หูฟังเล่นนะ
<laughs> รู้เลยว่าคนสร้างโอตาคุแน่นอน <laughs> คนไทยแน่นอน ไอเนี่ยข่าวด่วนอะ ข่าวด่วนช่องเจ็ดหรือช่องสามนี่แหละ
เออ ก็ว่าอยู่ ใช่แบบว่าแบบคนไทยเหรอ
ไม่รู้
This just in, a house was burned to a crisp after a suspected arson. Two people were killed in fire.
อังกฤษอังกฤษ
ไม่ได้ยินด้วย
Police suspects that this is
เดี๋ยวกูกดตรงโถส้วม กูขี้เหรอ ขี้ไม่ปิดประตูด้วยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ ขี้ไม่ปิดประตู อยู่บ้านคนเดียวไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เนาะ
อ๋อทำห้องน้ำมาไว้ให้ขี้
มันบอกว่ายาหมดแล้วฉันลืมไป
คืออะไรอะ
อะไรวะ
เออ ตรงกลางเมื่อกี้มันมีให้กดตัวอีอะ ขี้ก็ขี้แล้ว ออกไปเดินเล่นก็ทำมาแล้ว นอนก็นอนแล้ว ฝันไหม
เก้าโมงสิบเจ็ด
เช้าแล้ว มันบอกว่าอะไรอะ Good morning
สวัสสวัสดีตอนเช้านะโลกใบนี้ ฮัลโหลโว
ออกไปใช้ชีวิต
I should prepare when I eat breakfast
เฮ้อ
ฉันต้องกินอาหารเช้า Objective ไปทำงานตื่นเช้าก็ต้องไปทำงาน
ทำไม
มีใครบางคนเอามันมานี่
ของอะไรเต็ม เราน่าจะได้เข้าห้องนี้แน่เลย ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ โทษเสร็จละ ขูดโรงแรมยังหรูมึงใช้บันได
มันมีไฟหรือเปล่า มึงเล่นให้จบก่อนก็ได้
รู้เลยว่าของเถื่อน
มึงเล่นให้จบก่อนก็ได้
กูอยากลองเปิดดูเฉยๆไง
ฉันต้องการหาพลั่ว
โหมึงจะออกโรงแรมมึงต้องงัดประตูด้วยเหรอ
และฉันยังไม่อยากจะหายใจเลยน่ะ
ในห้องเราก็ไม่น่าใช่
อ่านใหม่ดิ I need show อ๋อ ฉันต้องการอาบน้ำก่อนไอสัตว์ไม่ใช่ shovel
ไม่ปิดประตูอีกแล้ว อาบน้ำแล้วไหมขี้ด้วยไหม
มันต้องหลับตาอาบน้ำด้วยวะ
ไม่กลัวผีหลอกเหรอ
นานอยู่นะ
อืม สำหรับคนรออะ
ใช่ มึงควรจะทำสคริปต์ไปเลยอะ
อืม ไปได้แล้วใช่ไหม
แค่แบบภายในมันหรูก็โอเคแล้ว
ฮะ
ฉันยังไม่ได้ใส่ ชุดยูนิฟอร์มของฉันเลย
โอ้ นี่ไงใช่ไหม ใช่แหละ
ใช่
ก็คือเมื่อคืนมึงก็ใส่
อืมมันจะแหลก กินยาก่อนก็ได้อะ
อ่ะดูรูปด้วยอ่ะ ไอดอลอ่ะ
ดูไว้เป็นกำลังใจในการทำงาน
เอาเอาไปดูด้วยแหละไปเดินเดินออกไปอ่ะสภาพนี้แหละอ่ะ ไป
ออกได้ไหมนะ
<laughs> เซนเซอร์ผีอัตโนมัติจังหวะนี้
ไม่ได้โบ๊ท มึงปิดเดี๋ยวนี้เลย
ได้
ปิด
เราถึงบันไดก่อน เซนเซอร์ผีอัตโนมัติ ฉันลืมหยิบรูปลงมาด้วยน่ะ กูกดออกเลยนะ อี เอส ซี เลยนะ
ไม่เล่นแม่ง
<laughs> โอเค โอเค อุ้ย
โมเดลดีนะ อันนี้คือทำงานใช่ไหม สแกน item มีคนมาซื้อสแกนมันหน้าดิ
ใจเย็นใจเย็นเอาออกไปไม่ได้เฮ้ยกระโปรงสั้นนะเนี่ยเราอะไม่ได้ใส่กางเกงมาขายาวนี่ว่ะ โห
สแกนนานที่ผ่ายมึงมาทำงานวันแรกใช่ไหมเนี่ย
แล้วคือกล้วยไม่มีที่อะไรสแกนเลย
ไม่มีธงไม่มีถุงบอกราคงราคาด้วยซ้ำ
<laughs>
This only banana and sandwich are you sure this confirm It's not really convenient
แมปดูเป็นแมปเก่านะคุณดูดิ
ใช่
คลาสสิกมาก
กิฟให้ให้เขา
มีแรงไหมเนี่ย
เออ กล้วยอันหนึ่งมึงยังใช้เวลาเวลายกแบบ ขอบคุณ
อุ้ย
เหมือนเขามาซื้อกล้วยอะแล้วก็เอาไว้กันมาใหม่นะ
แล้วคือทั้งร้านมีแค่เนี้ย มีแค่กล้วยครับ โอ้โห นี่มัน
แล้วทั้งวันมีลูกค้ามาคนเดียว
โห
เจ๊ง
เงินเดือนเท่าไหร่โอ้มึงมึง
เก้าโมงห้าเจ็ด
มึงทำงานไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งอะ มึงอาบน้ำอะไรด้วยแต่มึงท
เฮ้ย ดีว่ะ อ๋อนี่เป็นเพื่อนสนิทของฉันเอง พี เอฟ หรือว่าคลิกที่โทรศัพท์เพื่อตอบ กด F
Yeah, you still got that ringtone, mate. <laughs> Anyway, go to my apartment and let's watch a video. You know, you're tired from work, watch a movie to relax sounds great.
ำมึงไปทำงานเพื่อ ขายกล้วยหวีเดียว
Anyway, meet me at my apartment. I'm waiting.
Go to apartment
สามสี่สาม
ใช่
น่าจะต้องชั้นสามปะ
ชั้นสามห้องชั้นไม่ ชั้นสี่ห้องสามหรือเปล่า
กล้วยชั้นสาม
ชั้นสามมันจะเป็นเลขห้องไม่ใช่เหรอ
เลขห้องก็สามสี่สามไง
หมายถึงว่าแบบ อพาร์ตเมนต์ที่สามชั้นสี่ห้องสามนี่เหมือนตึก เรียนเราไง
นี่ไง เออจะ
มองไม่ได้เห็นด้วยนะว่าใคร
เออ เลยไม่ได้น่ากลัว อาจจะเป็นเพื่อนเรา
เพื่อนมึงวาร์ปได้ด้วย
อืม
เป็นเพื่อนซูเปอร์แมนว่าไง
คนขายของคนที่เราขายของให้
นั่นคนเหรอ
I'm the only one who lives on the third floor. You know, maybe you're just tired from work, mate. Go get some rest.
อ๋อมันบอกว่าเธอเห็นคนกันเหรอนายรู้ไหมว่าในชั้นเนี้ยมีฉันอยู่คนเดียวนะ ฉันว่านายคงจะเหนื่อยจากการทำงานน่ะไปพักผ่อนซะหน่อยเถอะ
ขายกล้วยหวีเดียวมึงก็เหนื่อยแล้ว
วิน่าจะยกนานไปหน่อย <laughs> น่าจะยกนานไปหน่อย chapter สองใครสักคนหนึ่ง แปดโมงสี่สิบหก อ่ะกูเสร็จ chapter แรกไปแล้วด้วยอ๋อมันเป็นแบบยิงยาวเลยนี่หว่า
ทำอะไรต่อ
อาบน้ำเหมือนเดิมก่อน อย่างแรก อาบไม่ได้แล้ว
ใครเคาะประตูใครเคาะประตู
หืม
เฮ้ย
Hello,
อีดอกไอ สัตว์
nice meeting you.
หน้านี่ก็ผีเหี้ย
Door.
สวัสดี ดีใจที่เจอคุณนะฉันเพิ่งย้ายมาประตูข้างๆนี้เอง เราเคย เจอกันมาก่อน
Ah, you might have heard of me on the
ไหม
ไม่รู้จำสเกม
radio. I work there as a newscaster.
อ๋อคุณน่าจะเคยได้ยินฉันจากวิทยุแล้วน่ะ
Well, I'll be going now. It was nice meeting you.
ฉันเป็น เขาเรียกว่า caster เป็นแบบ เป็นแบบพวกแบบ
คนประกาศข่าว
คนที่เออเป็นผู้ประกาศข่าวใช่
เหี้ยเรามาคาร่ามึงทาได้หนามากไอ้เหี้ย
โอเคไปโอเคโอเคเอาอาบน้ำก่อนเลย อาบน้ำก่อนเลย
โถส้วมก็สนิมนะรู้ตัวไหม
อาบน้ำก่อน มันบอกว่าเดี๋ยวฉันควรจะต้องไปทำงานต่อแล้วล่ะ มึงก็อาบน้ำก่อนเลยมึงอย่าลืมใส่ชุดด้วย คือ
ไป
อ๋อชุดมันอยู่ในตู้ใช่ไหม
ไม่มีอะไรนะอีดอกนั้นไปแล้วใช่ไหม มีแรงเดินไหมเนี่ย
น่าจะเหนื่อยนะยกกล้วยหนักนะ หวีมันใหญ่แบบยกนานไปหน่อย เมื่อย เมื่อยขา ใช้แขนยกนะเมื่อยขา
โอเคไปได้
ดีมันก็ปกติแหละ
แล้วคือร้านค้า อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์กล้วยแก
คุยอะ
ไม่กินอย่างอื่นกันแล้วใช่ไหมเมืองเนี้ย
<laughs> มึงดูดิมึงดูในชั้นวางเลยนะ
แล้วก็ แล้ว แล้วก็สรรหาซื้อของหนักมาอีกนะ ก็รู้ว่ามันสแกนยากยกยากก็ยังจะกินกัน ของเต็มเลยเนี่ย อาจจะขายดีเกิน
ให้เขาไปดิ ป้านโมเดลดีอยู่นะ
มาคาร่าหนาไปหน่อย ทางจะ กูบอกแล้วมันเป็นผีกัน
เก้าโมงสี่แปดเฮ้ยวันนี้ทำงานเร็วกว่า ก็ว่านะเดินไปถึงที่ทำงานปุ๊บใช่ไหมก็ประมาณสามโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่ก็ประมาณแบบเก้าโมงยี่สิบเนี่ยแล้วก็ไปคุยกับคนขายละอีกสิบนาทีแล้วก็เดินมาได้อีกสิบนาทีไอ้เหี้ย
เธอเดิน
พอดีอะ
ไม่มีใครโทรมากลับห้องนอนเลยเนาะ
ก็คือไปรับลูกค้าคนเดียวเท่านั้นแหละ โดยชั้นนี้แหละ
ชั้นนี้แหละ ไม่อาบน้ำแล้วนอนเลย
มันบอกว่าต้องฟังข่าวก่อน
โอ้ ฟังห้องข้างๆไป ฟังไปอาบน้ำไป ทีวีก็มีไหม
อือฮึ
ใครสอดวางเก้าอี้เนี่ย
World, I'm your anchor for today because Layla hasn't been
ลองเปิดที่ทีวีอะ
Now, on to the
มันบอกว่าแบตเตอรี่ตายห่าไปแล้ว
โห มึงทีวียุคไหนใช้แบตเตอรี่
หมดแล้วมั้ง ข่าวพูดไม่กี่ประโยคมันพูดว่าอะไรวะ ฉันบอกว่าฉันต้องเปลี่ยนเป็นชุดนอนก่อน
มึงไม่มีชุดนอนมึงนอนไม่ได้ ทุกวันนี้กูยังแก้ผ้านอนเลยสัตว์ หยอกหยอก ต้องอาบน้ำด้วยไหม
เปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วยังยังอาบน้ำอีกเหรอ ฉันต้องการใช้ห้องน้ำไปขี้ ไม่ได้จำด้วยซ้ำ เรื่องมาก หมดยัง
คนดูหงุดหงิดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ เดี๋ยวตัดเอาชับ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 ไปเลย
หงุดหงิดตรงหน้ารำคาญนี่แหละไอ้เหี้ย
ว่าปกติชีวิตประจำวัน
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงนอน มึงนอน ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะ นอนเกือบชั่วโมง
มันตื่นมาวันใหม่หรือเปล่า
ถ้างั้นก็ทำงานสายเกือบสาย
ฉันต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำงานวันที่ตีไปทำงานซะ
กูใส่ชุดแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เหมือนเดิม เดินถอยหลังทำไม
อยากเจอผีไม่ใช่หรอก
แต่เพื่อนคนนั้นเขาแบบ เปิดประตูมาอย่างนี้เนาะ ถือมีดสักอันหนึ่งไว้ในมืออะไรเงี้ยแล้วก็บอก
อาอิชิเต อาอิชิเต อาอิชิเต
โมโตโมโต
You work here, Mister Neighbor?
คุณทำงานที่นี่เหรอคุณเพื่อน บ้าน
Anyway, I didn't really give you my name last time.
ยังไงก็ตาม ฉันต้องการ
My name is Lila.
เออชื่อของฉันชื่อเลล่า วิลเลียม nice to meet you คือเราน่าจะชื่อวิลเลียมปะแล้วเขาชื่ออะไรสักอย่างอะไรแบบ
กูบอกแล้วมาคาร่ามันหนามาก
เมืองนี้ทั้งเมืองกินกล้วย มึงเห็นแซนด์วิชบนนั้นนะไม่หยิบกันมาวะมันคือแซนด์วิชใช่ไหม ไม่หยิบมากินกันวะ I think I saw a person behind you ฉันคิดว่าฉันเห็นใครบางคน
That's really
อยู่หลังคุณนะตอนเจอครั้งแรก คนกันเหรอนั่นมันน่ากลัวมากเลยโอเค Put in bag เอามันใส่ในถุง เครื่องคิด
เราต้องยืดให้มันอีก
กูคิดว่าเครื่องปั่นไฟอ่ะ บี เอ็น เค เอส อ๋อมันเป็นแบบ เครื่องที่เอาไว้ทำเกี่ยวกับธนาคารแน่ๆเลย
กลับห้องนอน
กูไม่ได้คุณผีมานะ ลืม
ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้คุณผีมาเล่น
ไม่เป็นไร น่าจะในห้องแหละ
รู้ได้ไงว่าเจอ
ก็มันเกินมาขนาดนี้แล้ว
ทีวีที่แบตเตอรี่เสียไปแล้วเปิดได้ยังไงนะ chapter สามความมืด ไปคุยกับเจ้าของหอ
มึงให้กูไปไงอะ
ฉันจำได้ว่าฉันซื้อซื้อไฟฉายมาที่ฉันซื้อมาจากร้านค้าที่มีแต่กล้วยนั่นแหละ ไฟฉายอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย กูเห็นแต่กล้วยกูไม่เห็นไฟฉายเลย
อ๋อมาซื้อไฟฉายกันหรือเปล่าเพราะว่าไฟฉายรุ่นกล้วย โอ้ยดับทั้งหอเลยเจ้าของเจ้าของหออยู่ไหนอะ
โอ้โห แม่งอย่างมืด
มันไม่ได้บอกนี่
ใช่ไม่ได้บอก
แล้วกูจะไปไงอะ ชั้นหนึ่ง เหรอ
นี่คือมึงออกมาแล้วใช่ไหม
น่าจะชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเรายังไม่เคยไปคุยอะไร
หึ ฉันต้องการเปิดอะไรสักอย่าง จำที่อ่านไม่ทันเฮ้
อะ
อะไรวะน่ะ
วินมวินมวินม วินม
ดีเอ็น
วินมวินม
หล่อนเจอเธอ อันนี้เป็น bad end เหรอ
วินมวินมวินม วินมวินม
หล่อนจับเธอได้ Thank you for paying
วินมวินมวินม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงกันในเรื่องเดินไปเดินมาเพื่อโดนจับเหรอ สรุปที่กูไปทำงานไปทำอะไรนี่เพื่อโดนแดก
ลงนี้ไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะมันมีฉากแบบฉากจบอื่นไหมวะ
ไม่มีมันล็อก
เพื่อ ทั้งหมดเพื่อ โดนขย่ม ตายใช่ไหม
วินมวินมวินม จบแล้วใช่ไหม
ดูก่อน
เอาเอากูมาทำอะไร
เอากูมาทำอะไรก่อน
เอา เอาเวลาที่กูเสียไปคืนมา